สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเพียวกันอีกแล้วนะคะ เย่วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับคลิปรีวิวกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาเปิดกรุไอเทมสำหรับดูแลผิวกายของเพียวนะคะไอเทมที่เพียวใช้ตอนนี้นะคะก็จะเน้นไปในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นนะคะรวมไปถึงให้กลิ่นที่หอมนั่นเองเพราะว่าเราเชื่อว่าการที่เวลาเรามีกลิ่นตัวที่มันหอมนะคะหอมติดตัวไปเนี่ยมันก็จะดูเป็นผู้หญิงแบบสวยขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะการดูแลผิวกายของเพียวนะคะนั่นก็คือการทำความสะอาดนั่นเองนะคะทุกคนก็จะพยายามแบบว่าดูแลตัวเองเนี่ยค่อนข้างสะอาดนะคะแล้วก็เสริมไปด้วยเรื่องของกลิ่นนั่นเองค่ะทุกคนมันก็จะทำให้เราเนี่ยดูเป็นคนทั้งสะอาดแล้วก็มีกลิ่นหอมติดด้วยนะคะแล้วก็สิ่งที่ได้ตามมาจากนั้นเนี่ยรู้สึกว่าผิวของเราอ่ะมันก็จะนุ่มขึ้นเนียนขึ้นนั่นเองนะคะวันนี้ก็มาแชร์ไอเทมที่เพียวใช้อยู่ตอนนี้จะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยจ้ะก่อนอื่นนะคะต้องแอบบอกกันว่าของที่เอามาแนะนำในวันนี้นะคะก็ราคาค่อนข้างดีมากๆเลยนะเพียวคัดมาแล้วนะคะก็จะอยู่ที่หลักร้อยนั่นเองนะคะทุกคนก็คือสามารถหาซื้อได้ง่ายนะแล้วก็ใช้ได้ดีด้วยนะคะมาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะคะก็คือ Soap and Glory นะคะซึ่งสูตรนี้นะคะคือสูตร Breakfast Scrub นะคะซึ่งสูตรนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสูตรที่ยอดฮิตมากๆเลยนะจริงๆอ่ะเพียวลองดมมาเกือบทุกกลิ่นแล้วเพียวรู้สึกว่ากลิ่นของ Breakfast Scrub ตัวนี้นะคะมันจะมีความแบบละมุนละมุนหวานหวานนิดนึงแล้วก็รู้สึกว่าเนื้อสครับเขาอ่ะมันไม่ได้เม็ดใหญ่จนบาดผิวของเราจนเกินไปนะรู้สึกว่าเม็ดเขาค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็สครับผิวได้ค่อนข้างดีแล้วก็ชอบที่เวลาเราล้างออกนะคะปกติสครับบางตัวมันก็จะมีความเหมือนแบบล้างออกยากหรือมันจะแบบมีความเหนียวเหนียวเนอะๆติดผิวแต่ตัวนี้ล้างค่อนข้างออกง่ายนะคะตัวนี้อย่างสครับนะคะเพียวก็จะใช้สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะทุกคนเพื่อที่จะขจัดเซลล์ผิวที่มันตายแล้วเวลาเราไปออกข้างนอกไปโดนแดดเจอฝุ่นควันมลภาวะอะไรต่างๆไม่ใช่แค่ผิวหน้านะคะผิวกายของเราเนี่ยก็จะมีพวกสิ่งสกปรกอะไรต่างๆเนี่ยมันก็สะสมอยู่นะแล้วเราก็ใช้ตัวเนี้ยมาช่วยสครับนะคะช่วยทั้งในเรื่องของการขจัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วนะแล้วก็ขจัดพวกสิ่งสกปรกหรืออะไรที่มันฝังอยู่ตามผิวเราเนี่ยให้ออกไปด้วยนั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็อาบน้ำได้ปกติผิวมันก็จะเนียนนุ่มขึ้นนะคะมาต่อกันนะคะหลังจากที่เราสครับผิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาอาบน้ำกันซึ่งเป็นในขั้นตอนของการใช้สบู่นั่นเองซึ่งจริงๆแล้วสบู่ที่เราใช้ประจำนะคะก็จะมีสบู่ เบนเน็ตค่ะราคาถูกมากแล้วก็ใช้กันมานานมากแล้วนะคะแต่วันนี้ไม่ได้ออกมาเพราะว่าเราออกมาถ่ายสตูข้างนอกเพียวก็เลยแบบไม่ได้หยิบออกมานะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะ insert ให้ดูที่บ้านนะมันก็จะมีความแบบ เออความใช้งานไปแล้วบ้างอะไรบ้างนะคะ ซึ่งตอนเนี้ยเพียวชอบใช้เพราะว่าเพียวรู้สึกว่าเขาล้างแล้วมันค่อนข้างแบบสะอาดอะเออให้ความให้เรารู้สึกว่ามันสะอาด แล้วก็อย่างเมื่อก่อนเนี้ยเอออย่างตัวนี้เขาก็จะมีส่วนผสมของวิตามินซีใช่ไหมคะผิวเราเนี่ยมันจะดูกระจ่างใสขึ้น แต่อย่างเพียวอะใช้ควบคู่กับตัวอื่นๆไปด้วย มันก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าเออมันก็กระจ่างใสขึ้นนะ แต่เราก็ไม่ได้แน่ใจว่าเอ๊ะมันมาจากสบู่ตัวเดียวจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าเพียวก็มีใช้กับหลักนะคะ แต่วันไหนที่เพียวรู้สึกว่าเอออยากได้สะอาดแบบหอมๆละมุนละมุนสบายๆนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้เลยนี่นะคะ เป็น Lux Botanical Glowing Skin นะคะ กลิ่น Gardenia and Honey นะคะ กลิ่นนี้เนี่ยก็จะหอมแบบหอมแบบดอกไม้เลยนะ แต่ก็จะมีความหอมแบบว่าสดใสสดใสนิดนึง ออกมาเหมือนเป็น feel แบบผู้หญิง เอ่อใส่กระโปรงแบบนี้ใส่เดรสใส่กระโปรงวิ่งอยู่ในทุ่งดอกไม้ แต่ว่าก็ยังดูเป็นผู้หญิงที่แบบยิ้มหัวเราะเออเป็นแบบคนร่าเริงจริงๆถ้าเกิดใช้สบู่เหลวอะไรเงี้ยเธอจะแคร์เรื่องกลิ่นว่าเออกลิ่นเขาเป็นยังไงติดผิวไหมแต่ถ้าเกิดถ้าชอบในเรื่องของการทำความสะอาดอะไรเงี้ยก็จะให้เบนเน็ตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสบู่ที่ชอบใช้สลับสลับต่อมานะคะเรามาดูแลใต้วงแขนกันนิดนึงนะคะ ใต้วงแขนอันนี้นะคะเพียวชอบมากเลยของ Oriental Princess นะคะ อันนี้เป็นตัว Milky Whitening Radiance Intensive Booster นะคะ เราไม่ได้ดูแลแค่ผิวส่วนนี้ของเราเท่านั้นนะจ๊ะ เราจะต้องดูแลน้องของเราตรงนี้ด้วย น้องจักของเราด้วยนะ เนื่องจากว่าน้องจักของเรานะคะ ก็จะแบบว่าเนี่ย อย่างผู้หญิงที่ชอบใส่สายเดี่ยวแบบเนี้ย เออ ก็จะต้องมีความโชว์น้องจักนิดนึงเนาะ เพียวก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ตัวเนี้ยเป็นโรลออน เป็นโรลออนหัวแบบนี้นะคะทุกคน คือเมื่อก่อนนะมีความชอบใช้สเปรย์ แต่ว่าพอเราแต่ว่าเพียวรู้สึกว่าพอใช้สเปรย์เอ่อบางทีเนี่ยสเปรย์มันจะช่วยเรื่องการระงับกลิ่นเฉยๆเนาะ แต่ว่าพอเรามาใช้เป็นโรลออนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวเนี้ยเขาเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายก็คือใช้ได้ เพราะฉะนั้นน่ะไม่ต้องกังวลว่าถ้าเราใช้ตัวที่เป็นหัวโรลออนแบบเนี้ยมันจะทำให้น้องจักเราดำนะ ไม่ดำแน่นอน เพราะว่าชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นแบบ whitening หอมๆนมๆแบบละมุนละมุนเลยอะคือแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ราคาคือดีมากใช้แล้วรู้สึกว่าน้องจักนุ่มขึ้น แล้วก็ขาวขึ้นไม่ดำนะ ตัวต่อมานะคะมาถึงการทาโลชั่นของเรากันบ้างนะนี่นะคะเป็น Bionic Whitening Perfume Body Lotion นะคะ คือตัวนี้เขาเป็นโลชั่นน้ำหอมทุกคนอย่างที่พี่บอกแล้วว่าวันนี้เราจะของที่เพียวใช้ช่วงนี้เพียวจะเน้นในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ให้กลิ่นหอมๆนะคะ เพราะว่าเราชอบเป็นสาวตัวหอมไงทุกคนเออรู้สึกว่าพอพอเราเป็นสาวตัวหอมแล้วมันแบบมั่นใจนะคะ ก็เลยไปเจอโลชั่นน้ำหอมตัวนี้ ก็คือว่าตัวนี้นะคะ นอกจากที่เขากลิ่นจะติดผิวของเราแล้วเนี่ยเขาก็จะทำให้ผิวของเราอะชุ่มชื้นขึ้นจากที่เราลองใช้มาแล้วรู้สึกแบบเนื้อดีมากอะตัวนี้ลองใช้ได้ที่ผ่านมาคือจะอาบน้ำโชว์ให้ไม่ได้นี่อันนี้คือเนื้อ เขาพอเราใช้เป็นประจำอะเพียวสังเกตได้ว่าเออผิวเรามันก็จะแบบมีความแบบดูเนียนขึ้นชุ่มชื้นขึ้นนะคะ ตัวนี้เขามีสารสกัดที่ช่วยเรื่องผิวทั้งนั้นเลยนะ ทั้งพวกวิตามินซีกลูตาไทโอนนะคะ แล้วก็ไฮยาลูโรเนตนะเขามีด้วยกันสองกลิ่นนะคะ จริงๆเพียวชอบใช้ทั้งสองกลิ่นเลย เพราะว่าเราสามารถแบ่งตามสถานการณ์ได้เออปรับปรับได้สลับสลับกันใช้ได้นะคะ อย่างกลิ่นนี้สีชมพูนะคะ กลิ่น Sweet Blooming เป็นแบบเขามีส่วนผสมของดอกฟรีเซีย กลิ่นหอมแบบละมุนละมุนนะคะ ทาไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบผู้หญิงแบบอ่อนหวานน่าทะนุถนอม ความลับนางฟ้าเลยอะจริงๆ ทาไปเดทแล้วคือเลิศมากคือแบบถ้าเราต้องอยู่ใกล้ๆแฟนเราไปไปเดทกับคนที่เราคุยอยู่อะไรเงี้ยเออรู้สึกว่าแบบมั่นใจขึ้นจริงๆ เพราะว่ากลิ่นคือ หอมละมุน ดมแล้วเธอต้องดูแลฉันดมแล้วเธอต้องแบบชอบอ่ะเออกลิ่นนี้นะคะ สีชมพู แต่ถ้าเกิดวันไหนที่เรารู้สึกว่าวันนี้อยากจะสดใสร่าเริงก็แนะนำเป็นสีเขียวนะคะ กลิ่น Charming Chance อันนี้จะหอม feel แบบสดใสสดใสร่าเริงกลิ่นจะเป็นออกแนวแบบ fruity floral เป็นกลิ่นของเกรปฟรุตนะคะ ไปผสมผสานกับกลิ่นดอกไม้ได้แบบ ลงตัวมาก ทาได้ทุกวันเลยไม่ฉุนจนเกินไปนะคะ อันนี้แบบทาไปลงไปเรียนไปทำงาน everyday ได้เออแบบว่าไปเจอคนทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ย น่ารักน่ารักสดใสเลยนะคะ กลิ่นนี้ก็ชอบทั้งสองกลิ่นเลยนะ อย่างที่บอกว่าใช้ตามสถานการณ์ตาม feel ของเราได้เลยนะคะแล้วเขาอะค่อนข้างเบามากทุกคน ทาไปแล้วอะมันไม่เหนอะหนะแต่คือรู้สึกว่าผิวอะมันจะเหมือนแบบมีน้ำน้ำชุ่มชื้นชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แล้วกลิ่นอะก็ค่อนข้างติดผิวมากๆเลยคือเนี่ย กลิ่นติดมือติดผิว เคยทาไปใช่ปะแล้วมือมันยังติดกลิ่นที่มืออยู่ แล้วพี่ไปจับของนู่นนี่นั่นอ่ะ เหมือนมันก็แบบกลิ่นไปติดที่ของด้วยอะไรเงี้ย มันเหมือนแบบเออแสดงว่ากลิ่นมันติดจริงๆนะ ติดมือเราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกเคล็ดลับหนึ่งเวลาเพียวจะทาโลชั่นอันนี้นะคะ เพียวก็จะทาหลังจากที่อาบน้ำเสร็จแล้ว ก็คืออาบน้ำเสร็จเช็ดตัวให้หมาดๆนะคะ แล้วก็ลงโลชั่นนี้ลงไปนะ ก็จะทำให้กลิ่นเนี่ยยิ่งติดผิวของเราเข้าไปมากขึ้นนะคะ ทีนี้ก็คือกลายเป็นคนตัวหอมแบบ all day all night ได้เลย และนี่นะคะก็รวมผลิตภัณฑ์ไอเทมที่เพียวใช้ดูแลผิว คือจริงๆไม่ได้ใช้อะไรเยอะเลยทุกคน หลักๆ ก็คือที่เน้นตอนนี้นะ อย่างที่บอกเน้นให้ร่างกายของเราเนี่ยสะอาดก็คือการอาบน้ำก็คือการอาบน้ำวันละสองครั้ง เอออาบน้ำทำความสะอาดร่างกายนะ รวมถึงการให้เอ่อสครับนะคะ เพื่อขจัดเซลล์ผิวที่มันตายแล้ว แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิว พอสามอย่างนี้มันครบแล้วเนี่ยเพียวก็เลยเสริมในเรื่องของความหอมเข้าไปอีกนะคะ เพื่อทำให้เราเนี่ยดูแบบมันสวยขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยแบบดูมั่นใจขึ้นเวลาเราออกไปข้างนอกนะคะ ผิวก็คือนุ่มและก็กลิ่นตัวก็คือดีด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือหลักๆเนี่ยจะใช้อยู่ประมาณนี้นะคะ ก็ช่วงนี้ก็ออกมาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าไอเทมที่ใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะสำหรับคลิปหน้านะคะ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะ วันนี้เพียวไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
Ooh, if it's true, then I didn't wanna know. Don't tell me now.